วันนี้หลังจากที่เราไปเกียร์ห่านแล้วนะทุกคน เราก็ออกไปนาเนาะ นี่เราก็เกียร์ห่านเราก่อน นี่เราก็นั่งเล่นกินกาแฟ <coughs> ขอนที่เราเอาแก่มาน่ะเนาะ นี่หน้าเราก็เริ่มดำ เราตากแดดมันสิเป็นจั่งซี้เลย เพราะว่า
คนตอนนี้ฉันกลับมาเสียหญ้าอ้อยนะ ฉันมาแตะเมื่อยเหรอ ฉันไปอ่าช้อปปิ้งนิดหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็ฉันก็มาตำส้มตำกิน โอ้ยนี่ยายปลูกแขกดำอีกสามต้นทุกคน แขกดำเนี่ยนี่ทุกคน นี่แสบด้วยนี่ บักฮุงพันแขกดำแสบหวาน แข็งยาว มันเป็นหน่วยแบบนี้ เนื้อมันจะแน่นๆ ลูกยาวๆ แข็งๆ หวานๆ เนี่ยนะทุกคน โอเค ไปตำส้มตำกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลยดีกว่า คนอันดับแรกเราก็เอามะละกอมาสับนะคะ อืม อันดับแรกเราก็ใส่บักพริกกระเทียมน้ำตาลลงไปตำนะทุกคนตำให้มันมุนๆมุนๆใส่กระเทียมนิดนึงเพราะว่าฉันว่ามันมันฉุนตำไปเลยนะคะยาวเนาะมื้อนี้ลงเพจใหม่ของฉันนะเนาะนี่เราก็ตำให้มันมุนๆเนาะฉันก็เพิ่งมากินข้าวอยู่บ้านสวนเพราะว่ามันบ่แซ่บฉันบ่มักกินข้าวกับผู้อื่นนอกจากกินกับผู้บ่าวโอเค ฉันจะตำส้มตำแซ่บๆอันนี้ก็แหลกแล้วนะทุกคนปรุงก่อนนะคะโอเคพระเอกเลยผงชูรสผักที่เราชอบใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่บ่แซ่บโอเคตามนี้เดี๋ยวผมร่วงตอนนี้ก็โลนเบิดหัวแล้วเนาะเอาเริ่มอีกแล้วพี่น้อง
ใส่บักหอยลงไปนำทุกคน
ทุกคนแล้วละเด้อปรุงเมื่อกี้กล่องข้างฉันเอาตอนปรุงแล้วเลยเนาะอ่ะเธอเบิ่งแซ่บจะแซ่บทุกคนหัวบักหอยก็มีโอเคฉันตักก่อนเธอแล้วแล้วเบิ่งฉันใส่หัวบักหอยนำฉันเห็นอยู่ในตู้เย็นอีกจานหนึ่งฉันจะแบ่งไว้ให้ยายนำนะทุกคนโอเคเฮาก็จะกินเฮากันเฮาก็จะไปเสียหญ้าเนาะชั่วโมงหนึ่งก็เฮ็ดคือเก่าเนาะทุกคนมาดูธุรกิจที่บ้านทำต้องหัดไว้โอเคมาเด้อพี่น้องเอ้ยส้มตำแซ่บเวอร์ค่ะ
แล้วเราก็มาหาในตู้เย็นยายมีหยังกินบ่
มากินข้าวมากินข้าวอยู่นะปิ้งปลาแล้วก็ก้อยปลานะทุกคนก้อยปลาแซ่บเวอร์นะคะโอเค